สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดงในเครือบริษัท Auto Gallery ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับ Next Gen Ranger Wildtrak ขับ 2 มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดค่ะ อันนี้เป็น Single Turbo นะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะ สีพิเศษด้วย และลูกค้าเลือกซื้อแพ็กเกจเสริมเพิ่มด้วยค่ะ สุทธิวันนี้ค่าตัวน้องค่ะ 1,124,000 บาทนั่นเอง เครื่องยนต์เป็นดีเซลนะคะ 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้า และแรงบิด 405 นิวตันเมตร เดี๋ยวเก่งกี้พาชมรอบคันค่ะ วันนี้สีที่พามาอย่างที่บอกค่ะ เป็นสีพิเศษนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak นะคะ สีนี้ราคาตัวรถจึงบวกเพิ่ม 10,000 บาทนั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวไล่ดูเลยค่ะสำหรับกระจังหน้าค่ะสวยๆนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นกระจังหน้าที่มาจากโรงงานสำหรับรุ่น Wildtrak เลยนะคะ เป็นเอกลักษณ์เลยค่ะ เป็นสีเทากาไฟแบบนี้เลยนะคะ และอย่างที่บอกค่ะ เป็นตัวที่มีแพ็กเกจเสริมเพิ่มนะคะ ดังนั้นน้องมีกล้องค่ะ 360 องศา ขยับมาค่ะที่ ด้านหน้าค่ะสำหรับไฟหน้านะคะ รุ่นนี้เขาเป็นไฟหน้า LED นะคะตัวนี้เป็น LED แล้วก็มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ มีไฟ Daytime Running Light ตัว C-Clamp แสงสีขาวมาให้จากโรงงานเลยสำหรับกันชนหน้าค่ะ กันชนหน้าก็จะเป็นสีเทากาไฟนะคะ และชายกันชนก็จะเป็นสีเงินแบบนี้ รวมถึงตะขอลากจูงค่ะ คู่หน้าที่มีมาให้จากโรงงานทางด้านซ้ายและด้านขวาเลยสำหรับไฟตัดหมอกค่ะเป็น LED นะคะ จากโรงงานเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ระบบของน้องด้านหน้าค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะมีในส่วนของตัวระบบเตือนการชนด้านหน้านะคะ พร้อมกับระบบเบรกอัตโนมัติ แล้วก็ระบบตรวจจับคนเดิน มีระบบ lane keeping มาให้ด้วยค่ะ สำหรับด้านข้างตัวรถค่ะ ตัวนี้คิ้วล้อนะคะสำหรับตัว Next Gen Ranger ค่ะ เขาจะมีตัวคิ้วล้อขนาด 3 นิ้วแบบนี้ เป็นสีดำผิวเป็นเปลือกส้มนะคะ มาให้จากโรงงานเลยสำหรับล้อบ้างค่ะ ล้อเดิมจากโรงงานค่ะ เน้นสมรรถนะการขับขี่ที่ดีประหยัดน้ำมันและรีดน้ำนั่นเอง ขนาดรอบวงของแม็กค่ะจะอยู่ที่ 18 นิ้วแม็กเป็นสีเทานะคะ แล้วก็จับคู่กับยางกู๊ดเยียร์ค่ะ ซีรีส์ยางนะคะจะอยู่ที่ 255 65 R18 นั่นเอง รุ่นนี้เป็นโช้คค่ะ monotube และมาพร้อมกับระบบเบรกนะคะ ซึ่งเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลย แก้มข้างตัดด้วยสีเทากาไฟแบบนี้เลยค่ะ คีบระบายความร้อน กระจกมองข้างค่ะ สีเทากาไฟนะคะ มีระบบ Blind Spot แจ้งเตือนด้วยเวลามีรถวิ่งมาด้านข้าง มีไฟกระพริบที่กระจกมองข้างนั่นเอง ไฟเลี้ยวค่ะ กล้อง 360 องศา ไฟส่องสว่างข้างตัวรถแสงสีขาวมีมาให้ค่ะ ด้านบนราวหลังคาเป็นอุปกรณ์ที่ มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak ค่ะ ตัวนี้เป็นสีเงินแบบนี้เลยค่ะ และสำหรับฟิล์มความเข้มของฟิล์มสามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะคะ บานหน้ากี่เปอร์เซ็นต์รอบคันกี่เปอร์เซ็นต์สามารถแจ้งเพิ่มเติมได้เลยค่ะ มือเปิดนะคะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับระบบ Smart Keyless ค่ะ แล้วก็คันนี้จะมีตัวเบ้ารองมือเปิดนะคะ เป็นแบบฟิล์มใสเพื่อกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือให้ด้วยค่ะ บันไดข้างบ้าง บันไดข้างค่ะ ตัวรุ่น Wildtrak นะคะก็จะตัดชายบันไดสีเงิน พร้อมกับร่องระบายน้ำพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่นค่ะสำหรับด้านท้ายค่ะ signature สำหรับรุ่นนี้ค่ะเขาจะมี sport bar 2ชั้นแบบนี้เลย sport bar ด้านบนค่ะ ก็จะเป็นสีเทากาไฟนะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นสีเงินอย่างที่พี่ๆเห็นอยู่เลย มีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะให้ด้วยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้าเวลาบรรทุกของนะคะ เยอะๆที่ฝาท้ายก็สามารถเหยียบบันไดขึ้นท้ายกระบะได้เลย ไฟท้ายเป็น LED ค่ะพี่ๆ แล้วก็ฝาท้ายนะคะ มีเอกลักษณ์มากๆเลยสำหรับตัว Next Gen Ranger มีปั๊มค่ะคำว่า Ranger กล้องค่ะขอโทษโลโก้ Ford พร้อมกับกล้องถอยฝังใต้โลโก้ ไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ และฝาท้ายรุ่นนี้ นี่ มีน้ำหนักที่เบามาก ๆ ค่ะ ฝาท้ายนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak เขาจะมีเหล็ก torsion bar นะคะ ช่วยผ่อนแรงทำให้ฝาท้ายมีน้ำหนักที่เบา กระบะ liner นะคะ เป็นแบบใหม่เป็นลอนเรียบค่ะ เวลานั่งนะคะ ก็ไม่เจ็บก้นเลย มีช่องต่อไฟค่ะ 12 โวลต์และ 230 โวลต์ให้ด้วยนะคะ ใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์เลย ใช้งานก็ได้ แคมปิ้งก็ได้นะคะ แล้วก็สำหรับชายกันชนค่ะ ด้านหลังค่ะ ชายกันชนเป็นสีเทากาไฟค่ะ มาพร้อมกับระบบเตือนกันชนด้านหลังนะคะ นั่นก็คือเซ็นเซอร์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเก่งกี้พาไปดูสำหรับภายในบ้างค่ะ ภายในสำหรับรุ่น Wildtrak ค่ะ ก็แน่นอนค่ะ เป็น รุ่นที่ หรูนะคะ แบบนี้เลยภายในเป็นหนังนะคะ สีดำตะเข็บด้าย สีเหลืองแบบนี้ค่ะ มี Ambient Light นะคะ มือเปิดค่ะ แล้วก็ปุ่มปรับกระจกนะคะ สำหรับเบาะคู่หน้าค่ะ รุ่น Wildtrak เป็นปรับไฟฟ้า8ทิศทางนะคะ มีปรับสรีระตามสรีระด้วย ปรับดุลหลังนะคะ มีปักคำว่า Wildtrak ค่ะ ที่พนักพิงแบบนี้เลย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ ซึ่งมีน้ำหนักที่เบานะคะ แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในส่วนของการ maintenance ด้วย ตรงพวงมาลัยก็จะมีปุ่ม multifunction นะคะ พร้อมกับระบบนะคะ ตัวนี้มีระบบ Adaptive Cruise Control พร้อมกับระบบ Stop and Go มาให้ด้วยค่ะสำหรับตัวนี้ก็จะมีตัว Push Start นะคะมาให้ค่ะ แล้วก็ ปุ่มปรับไฟนะคะต่างๆ ระบบควบคุมไฟก็จะอยู่ทางด้านนี้ หน้าปัดค่ะ ด้านหลังพวงมาลัยตัวนี้ก็เป็นกราฟิกนะคะ แล้วก็ขนาดค่ะอยู่ที่ 8 นิ้วนั่นเองสำหรับกระจกค่ะ มองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะคะ มาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติด้วยค่ะ จอกลางค่ะ มีขนาด 12 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับระบบ Sync 4A เมนูภาษาไทยค่ะ รองรับ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายด้วย แอร์นะคะ เป็น Dual Zone แยกซ้ายขวาอิสระค่ะ ด้านล่างค่ะก็จะมีตัว Wireless Charge นะคะ ชาร์จแบบไร้สายให้มีช่องเสียบ USB Type A และ Type C เกียร์อัตโนมัติเป็นแบบ 6 สปีดนะคะ สามารถเล่นบวกลบที่หัวเกียร์ได้ด้วย เบรกมือเป็นไฟฟ้าค่ะ แล้วก็มีระบบ ปรับโหมดค่ะ การขับขี่ได้ถึง 4 โหมดด้วยกันค่ะ สำหรับระบบความปลอดภัยค่ะ ก็จะมีถุงลมนิรภัยนะคะ ด้วยกันทั้งหมด 7 จุดเลยค่ะ ระบบเบรก ABS กระจายแรงเบรก EBD ระบบ ROM ป้องกันการพลิกคว่ำระบบเสถียรภาพการทรงตัว ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีมีมาให้ค่ะ เราก็ยังมีระบบอำนวยความสะดวกในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะคะ ช่วยการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้น ก็คือเป็นระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนั่นเองสำหรับลูกค้าท่านใดค่ะสนใจนะคะ เป็นตัว Next Gen Ranger Wildtrak นะคะ หรือ Next Gen Ranger ทุกรุ่นนะคะ ชอบรูปแบบการตกแต่งแบบไหนสามารถส่งรูปแบบการตกแต่งที่พี่ๆชอบมาให้เก่งกี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ยังเข้าไปรับชมรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมค่ะ ได้ที่ช่อง Channel YouTube นะคะโปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ รับชมแล้วอย่าลืมนะคะ อย่าดูเพลินนะ ช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์กดติดตามนะคะ และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ อย่าลืมติดต่อสอบถามโปรโมชั่นได้นะคะ ที่ช่องทางการติดต่อขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ เบอร์โทร ID Line ค่ะ วันนี้เก่งกี้ไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย